สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโลกของการดูดวง เปิดวาร์ปจักรวาลเดือน 9 เดือนกันยาแล้วนะจ๊ะ ก่อนที่จะไปทำการเปิดดวงนะคะ ว่าเดือนกันยาแต่ละวันจะเป็นเยี่ยงไร อย่าลืมนะคะ เห็นคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งปุ่มตรงนี้เอาให้หมดนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน และที่สำคัญมีสติวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะจ๊ะ มาค่ะผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ดวงเดือนกันยาได้แก่โป๊ะโอ้8ถ้วย1ถ้วย4เหรียญ5ถ้วยสุดท้ายโป๊ะโอ้ The Tower แม่เจ้า ต้องบอกอย่างนี้กันก่อนนะคะ ว่าใครที่เกิดวันจันทร์คุณพิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยว่าสติสติสติ เพราะว่าในเรื่องของความรักที่ผ่านมาคนเกิดวันจันทร์เป็นอะไรที่สองแง่สองงามไม่รู้ว่าจะเปิดตัวกับใครดี ไม่รู้ว่าจะยังไงกับใครดี แต่คนเกิดวันจันทร์จะมีเหตุการณ์โดนเซอร์ไพรส์เช่นไปหาเขาเขาอยู่กับคนอื่น เธออยู่กับเขามีคนเข้ามาหาป๊าหรือว่าไปเที่ยวไหนกันโดนถ่ายแชร์ส่งให้คนที่คุณแอบคุยอยู่เป็นอะไรที่แบบ รถไฟฟ้ามาหาเธอชนกันแบบยิ่งยวดพอชนกันปุ๊บคนเกิดวันจันทร์รู้แล้วว่าเราจะไปเริ่มต้นใหม่กับใครดีแต่คนนั้นจะอยู่ให้คุณเริ่มต้นใหม่หรือเปล่า question mark ฝากไว้ให้คุณคิด และที่สำคัญคนเกิดวันจันทร์รู้สึกว่าเหมือนการลงทุนไปและเสียแต่ตังค์ เพราะคุณได้ไพ่4เหรียญไม่น่าลงทุนเพิ่มเลยไม่น่าก่อเกิดความรักครั้งนี้เพิ่มเลยโอ้ตัดไปแล้วก็ไม่น่าจะวนกลับมาเพิ่มเลยมันเหนื่อยเหนื่อยเสร็จคิดเรื่องเหตุการณ์เก่าๆปัญหาเก่าๆความรักเก่าๆ และสุดท้ายใช้คำว่า ปลงสังขารเพราะว่าเราย้อนเวลากลับไม่ได้ ตอนแรกก็คิดว่าเหมือนหมาหยอกไก่เล่นๆไปเล่นๆมาโอ้โห คิดว่าเราเป็น เสือเป็นสิงโตที่ไหนได้เราเป็นเหยื่อให้เขา กินเราแล้วก็ที่สำคัญลงทุนไปหลายแล้วไม่ได้อะไรอย่างที่เขาบอกเสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับ แล้วคุณยังได้ไพ่ The Tower อีก จำไว้นะใครเกิดวันจันทร์ในเดือนกันยาถ้าคนรักคุณหรือใครที่คุณคุยอยู่ไม่ว่าจะเป็นเด็กหนุ่มสาวหรือวัยรุ่นหรือคุณใดๆก็ตาม ป๋าขาพี่ขาเซ็นเอกสารให้หนูหน่อยหนูอยากได้ตรงนั้นค้ำคอนโดให้หนูหน่อยอย่าเด็ดขาดนะคะเพราะคุณอาจจะเสียรู้และเสียทรัพย์ก้อนใหญ่ แล้วสุดท้ายปลงสังขารแล้วปลงสังขารไม่ได้เดี๋ยวมันก็จะไป สุขขิดในวันที่ลืออีกปวดหัวอีกอย่าเด็ดขาดนะคะ ที่สำคัญค่ะคนที่เกิดวันจันทร์ signature ในการทำบุญให้คุณทำบุญเกี่ยวกับ สติพวกหนังสือ พระไตรปิฎกการสร้างหอประเรียน ทุนการศึกษาให้เด็กยากไร้นะ เด็กยากไร้ไม่ใช่บอกเด็ก20 30ก็ไม่ใช่นะจ๊ะ และที่สำคัญต้องมีสติสติมาปัญญาเกิด ไม่รู้ว่าคุณจะได้ดูคลิปนี้หรือเปล่า แต่บอกได้เลยว่าถ้าคุณได้ดูและเกิดวันจันทร์จะต้องมีสติให้สูงและนึกถึงคำทำนายของพี่หมอนะ วันนี้พี่หมอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย